สบายดีพี่น้องสุขูสุขคนสุขสบายดียินดีต้อนรับเขาส,สูซองลุงครูแซนิลวันนี้เป็นการมาเฮ็ดอาหารกินแรงกินวัจิเฮ็ดราบอนาก้อยหอยหพี่น้องได้หอยมาพอดีได้หอยมาก็เลยทีเฮ็ดก้อยหอยมาเนี่นะได้หอยมมแมงหอยแมงพูมากเลยพอดีนั่นเรียบร้อยแลวอนาเป็นล,ลวกมาเรียบร้อยแล้วมาซอยแล้วก็เลยวาชิ เด็ดก้อยอหอยกินแรงมาเนี่ยพี่นอ้องเดี๋ยวไปน้ำกันเลยจัดการเลยอืัวลายเป็นตะมักเพชรแหงลงไปอืมแล้วก็มีเพชรดิบโลง่งโอ้ยไม่หอมบัวพร้อมเซ็เบลงไป ต้องได้ใส่สองมือได้นี่นะ ซึบใส่โอ้เกิดตัวจักรารดิเปีเียวใส่ลงไปโอ้ แซ่บแรกนํากันพี่น้อง แต่มันก็ได้หอมพี่นอ้องหอมเลยด้วยบัดนี้แต่ก็กลัวลงไปแล้วกัดหอมแล้วพี่น้องสุดเยอดเลยเอาแล้ว ก้อยหอยยังบอกเพ็ดปนไหนยังบิดกะบุ้ยบาลน่าตื่มอีกนิดนึง ก้อยหอยสูตรลุงคู่หอมประแดกไปน้ำ เนี่ยบาดนี่เรียบร้อยแล้วมาแล้วบาดนี้คนหลาบคนหลาบปล่อยหอยพี่น้องอุ้ย,ยเหี้ยไปน้ำงซีมึง อืมฮึโอ้ยเหนียน้ำใช้ได้แล้วหอมดงมีคามีใบตะหัวจังไคใบกี่หูดหอมปั่มหอมบัวบึกข้าให้ เต็มถ้วยเลยบาาเนี่โอ้อยพี่น้องเบิง่งกินขอน้ำกันได้หอยมาสองกองพี่น้องเจะเกิบเพื่นอนห้หอยมาได้หอยมันเป็นอไรบ้านนี้ ควมเผ็ดได้ควมเปรี้ยวได้เนื้อน้ำสีได้ซีิเบิรบานงบุญชีมงต๊ดหรกหอมกค่อย หย้ำไปถึกตอนหัวเชียงค่เบิ่งพี่น้องเบิ่งเห็นบ่แซ่บบ่เบิ่งบึกข้มาจับบาทด้วย แ <c oughs> ก่ผลี่มีอีกบอบหมกรราก布拉ทึําอืมก็เล้นกับพี่น้องเรียมมัหน้าไว้ยันมบอกพ่อต้องจินหน่วยเดียวพ่อ เจ้าเขาเร้าาขุ้งเขาเร้าากินบริทธิ์เขาเหนียวพี่น้องกินกับอันนี้เอาทิง้งมันเขากันได้แท้ๆกับเขาเหนียวบานเท่าแล้วอุ้ยความเพ็ดเผ็ดได้ใจเลยนะหมูกไหลเลย เจากนันก็ต้มมาละเนื้อไปตั้งปอกไปกินข้าวแรงน้ำกันกุ้ยหอยกุ้ยหอยลวกขับไป หวานหอมบัวเข้าไปใส่น้ำมันถึก,ถกตอนคาอื โบว์นะสูตรคนอื่นจะใส่กาปะสูตรบุกขาเสียขาขาวัวชิ้นไข่ม,มันจะหอมอโหโเผ็ิดได้ใจอีกเนี่ยพริกแห้งจะพริกแห้งในงใส่พริกดิบนะ มันเป็นสมุนไพรเนาะกินบ้านเท่าอาหารบ้านเฮ้าเป็นสมุนไพร สูตร <c oughs> สูตรใส่ใก็คๆๆ่าก็ก้อยกุ้งบ้านเฮาเลยเนาะ <c oughs> แต่มันน้ามะกออมีมะกออมาใส่ใช่ไล่ะนี่ใบพักพักแต่มีบริหลายเหมือนบู <c oughs> ขวัญเผ็ดเผ็ดได้ใจเลย กินเ <c oughs> ขาคนเดียวมีวไดรกินน่ำไม่้องเออ เป็นอุบายได้กินพักก็ย่างกินพักอะไรหลายๆนีอ่ออกเลยเกลียนพักซี่เหลือที่แไหมครับ พี่น้องได้ปักซีมาแต่งกระเด็ดเจ็บเปิ่นฝากมาตังเกียอหละยเด้อเจ็บเปิน่นเลยปักซีบ้านห้อง พุ่หน่อยโอ้ริมระบาดนะช่ิดไหล่เขากินเขาใ้นั้นเบ,นบิดก่อน bật bộ bút lại <laughs> Sự đáy Nhằm Khao Khao chẳng nói ướt khẩu hào, kính ra thăng nhàng khi Ôi cửa mặn thêm nó ơi 你们呢？ ย่าสุดซ้อนขามันหวานโกโก้หัวขามันมันหวานเลยขามันมีหัวเครื่องไข่

พดเพชรได้ใจเลย <c oughs> ถ้ามักก็กดไล่ถือใจก็กดแทะถ้ามักแทะก,ก,ก็ให้กดที่ตานน้ำเด้อพี่น้องเกสําหร,รับคลิปนี้กับจิ้งมี่อย่างหลายกับเปกันกินข้าวแรกน้ำกันพี่น้องอก้อยหอย <c oughs> ก้อยหอยเม่นผูไปโอกาสหนาเนาะเจอกันไหมสำหรับคลิปนี้กับ น,นั่นแหละครับเทีละตัวนี้โอเคอยู่ดีโชคดีมิไซปักขอโชคดีมิไซจุกจุคนบายบาย